หลังจากที่เมื่อวานเราใส่โดโลไมต์ไปนะครับ วันนี้ เช้ามาเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ก็ โอเคแล้วครับแบบนี้ น่าจะซึมลงดินไปบ้างแล้วครับพี่น้อง ฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืน นี่ครับ สภาพเช้านี้ สำหรับเช้าวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 ครับที่นี่บ้านปางพระธานหมู่ที่ 15 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายครับ ก็ ชุ่มฉ่ำกันแล้วครับพี่น้อง โดนปลายๆครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอดู พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับต้นทุเรียน อายุ กำลังจะ3 ปีครับต้นนี้2 ปีกว่าละจะ3 ปีแล้วครับก็ตัดแต่งกิ่งไว้หลายรอบครับพี่น้องเดี๋ยวต้องรูดแขนงออกหน่อยครับพี่น้อง หน้าฝน ต้นนี้2 ปีครับ ต้นนี้ปีกว่า ต้นนี้ก็2 ปีครับ ต้นโน้นก็2 ปีแล้วครับพี่น้อง เก็บภาพเช้าๆที่ บ้านปางพระธานหมู่ที่15ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายมาให้รับชมนะครับ กับบรรยากาศมองไปทางไหนก็เขียวขจีครับพี่น้อง อากาศดีมากครับเช้านี้ หายใจได้เต็มปอดครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศชุ่มฉ่ำ ที่สวนมาฝากนะครับพี่น้องต้นนี้แทงยอดรอบ2แล้วครับ อายุ1 เดือนครับพี่น้อง ก็ถือว่าชื่นใจแล้วครับเห็นแบบนี้เช้าๆนี้หลังจากที่ เมื่อคืนฝนกระหน่ำ ก็โอเคครับวันนี้เพิ่งปลูกได้3 วันครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ3 วันผ่านไปก็ลุ้นกันต่อไปครับอันนี้เป็น มูซังคิงครับมูซังคิง ปลูก2 ต้นครับ อายุ3 วัน นะครับ ต้นไม่ค่อยสวยมูซังคิงก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวก็ต้องมาดูให้ระบบรากมันเดินก่อนครับ เดี๋ยวมาติดตามอีกทีนะครับผม ส่วนต้นนี้ อายุ1 ปีแล้วครับพี่น้อง1 ปีเต็ม นะครับ นี่ครับอายุ1 ปีเต็ม เหมือนกันครับ ก็ค่อยๆดูแลกันไปครับนี่ก็1 ปีเต็มครับพี่น้อง ก็สลับกันไปครับต้นเล็กต้นใหญ่ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆแนวต้นคู่ก็มีนะครับ นี่ครับ สำหรับต้นนี้ อายุจะ1 เดือนแล้วครับ ประมาณ 25-26 วันละต้นนี้นะครับ ก็นี่ครับแทงยอดมาละ ยอดรอบแรกนะครับใบยังไม่สวยนะครับเดี๋ยวให้ระบบรากเดิน ให้ปุ๋ยทางดินทางใบ สลับกันไปครับพี่น้อง ต้นนี้ หนามดำครับ อายุจะ1 ปีแล้วครับตอนนี้ ทรงก็ประมาณนี้แล้วครับ หนามดำนะครับอายุ1 ปี ทรงได้ประมาณนี้ครับ นี่หมอนทองครับ1 ปีเหมือนกัน โตไม่เท่ากันครับ มูซังคิง อายุ2 ปีแล้วครับ ดูครับ2 ปีก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง หมอนทอง อายุ เข้า2 ปีแล้วครับ ตัดยอดไปละ ยอดใหม่ก็ขึ้นมาแทนแล้วครับ เป็นแบบเพาะเม็ดนะครับ ไม่ได้เสียบยอด ก็มารอลุ้นดูครับ จะช้าจะเร็ว ว่ากันอีกทีครับพี่น้อง ส่วนต้นนี้ ก็อายุจะ2 เดือนครับ ก็แทงยอดรอบ2ละ นี่ครับ ยอดรอบ2แล้วชื่นใจอยู่ครับชื่นใจอยู่ ส่วนต้นนี้ ก็ประมาณ 6-7 เดือนแล้วครับ ก็แทงยอดไปหลายรอบละต้นนี้ คือว่าโอเคนะครับเมื่อวานก็ให้โดโลไมต์ไป ก็ยังเหลือร่องรอยของคราบโดโลไมต์อยู่นะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ ปีหนึ่งแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้เองครับพี่น้อง แต่ว่าก็ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอยอดใหม่แทงมาอีกรอบหนึ่ง มาติดตามกันครับ ต้นนี้ก็1 ปีแล้วครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เพราะต้นนี้ครั้งก่อนผมตัด ต้น อะโวคาโดนะครับแล้วก็ ทับโดนกิ่งก็เหลือประมาณนี้ครับแล้วก็ตัดแต่งไป นี่ก็แทงยอดใหม่ละ อยู่ใกล้แทงน้ำเลย